สวัสดีครับผมกับ Thasith Channel นะครับวันนี้ครับเราอยู่ที่ Shabushi นะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิม Shabushi กัน
บุฟเฟ่คนละ 427 บาทครับผม เป็นชาบูสายพานนะครับผม แต่ว่าผมไม่ได้นั่งอยู่ตรงสายพาน สามารถหยิบทานได้เลยนะครับ ผมไม่ได้นั่งอยู่ตรงสายพานก็เลยหยิบยากนิดนึงต้องเดินมาหยิบ มีหลากหลายเมนูมากทุกคน กุ้งปลาหมึกหมูเนื้อมีหมดเลย ผักผลไม้มีครบหมดเลย นี่นะทุกคน มีหมูสไลด์ด้วยนะครับทุกคน หมูสไลด์เขาบางมากเลย มีจานอยู่ 2 3 4นะทุกคน แล้วบอกเลยว่าโคตรอร่อยอะทุกคน ใครเคยไปเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะ ต้องไปลองชิมกัน ต้องไปลองกินกันเลยนะทุกคน อร่อยมากๆ อาหารก็น่าทานคุณภาพดีทุกอย่างเลย นี่ต่อมานะทุกคนน้ำน่ะจะเป็น refill นะผมขึ้นภาพไปดูเลย นี่น้ำเป็น refill ครับ เติมได้ตลอดเลยนะทุกคน ดีมากๆเลย เวลาหิวน้ำก็เติมได้ มีน้ำตั้งหลายอัน มีโออิชิ มีนู่น มีนี่ มีเป๊ปซี่ มีเอสซ่า มีรูบี้น้ำมะนาว มีครบหมดเลย อันนี้จะเป็นซูชินะครับทุกคน มีหลากหลายหน้ามากเลย ตั้งแต่แซลมอนยันไข่กุ้งเลย นี่มีหลากหลายหน้าให้เลือกมากเลยนะทุกคน มีแต่อะไรน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย นี่นะทุกคน ข้างหน้าที่ผมไปมันเป็นเดอะมอลล์ท่าพระใช่ไหมทุกคน ข้างหน้าน่ะจะเป็นร้านโมเดลอยู่ชั้น 4นะทุกคน อันนี้เป็นสาหร่ายกิมจิปูอัดเติมได้ตลอดเลยครับ มีซอสให้ด้วยนะทุกคน อันนี้จะเป็นปลาซาบะกุ้งเทมปุระเมนูของทอดเลย มีเยอะมากๆเลย มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะครับทุกคน อันนี้ข้าวญี่ปุ่นแกงกะหรี่ครับ อันนี้จะเป็นฟรุตสลัดนะคะทุกคน แล้วก็ปิดผลไม้แตงโม อันนี้น่าจะเป็น แต่เมื่อกี้น่าจะเป็นสับปะรดนะ ได้มาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมาทานกันเลย ถ้าเราไม่เจอเมนูไหนที่เราอยากได้ก็สั่งได้เลยนะครับทุกคน อันนี้เราเดินไปตักได้เลยนะครับ อันนี้ชาบูเราเดือดแล้ว มีสองน้ำซุปเลย
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมแกงกะหรี่กันก่อนเลยนะ มีความเค็มๆมันๆ แล้วก็หวานๆนะทุกคน อร่อยมาก ลงตัวกันพอดีเลย เราจะมาลองชิมกุ้งเทมปุระกัน ตัวกุ้งกรอบมากทุกคน ตัวกุ้งอร่อยมาก ตัวกุ้งกรอบมาก กรอบๆเค็มๆหวานๆอร่อยมาก
อันนี้คือชีสหรือเปล่าไม่แน่ใจ ชีสหรือเปล่าไม่รู้ปลาซาบะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะลองกินปลาซาบะกันก่อน เค็มๆเปรี้ยวๆหวานอร่อยรวมตัวกันมากทุกคน ต่อไปเราจะมาลองชิมอันนี้กัน
ลองกัดดูดิมีชีสข้างในป่ะ กัดแล้วไม่ให้ดูด้วย
มันก็เหมือนเป็นปลาข้างบนเหมือนเป็นปลาข้างใน
จะเหลือเลย
เออมากทุกคน เป็นปลาข้างในนะทุกคน อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นปูอัดนะทุกคน มันเป็นปูอัด阿拉斯ก้าเลยนะทุกคน ต่อไป สาหร่ายวากาเมะ
ยำสาหร่าย ทำหน้าอร่อยอร่อยหน่อย
อืม อร่อย อร่อยมากทุกคน เมนูนี้อร่อยมาก ชอบมันมากๆเลยนะทุกคน เราลองชิมซูชิอันแรกกัน เออ อืม คนซูชิอร่อยมากทุกคน อร่อยตัวซูชิอร่อยมากทุกคนเค็มหวานๆอร่อยมาก เราลองชิมซูชิแซลมอนกัน อืม ข้างบนหวานหวานมาก หวานมากทุกคนหวานแบบอร่อยอ่ะ แบบกลมกล่อมลงตัว เราลองชิมอันนี้ลองกันนะทุกคน อันนี้มันจะกรอบๆเค็มๆเปรี้ยวๆลงตัวกันกลมกล่อมอร่อย
มาตักรอบที่สองแล้วนะครับทุกคนมันอร่อยมากๆเลยยำสาหร่ายอร่อยมากทุกคน เปรี้ยวๆนิดนึงก็พอกินได้อร่อยนะทุกคนต่อไปอันนี้บอกเลยว่ากินอิ่มแบบจุใจเลยนะครับกินแบบจุๆไปเลย หมูสไลด์บาง มากทุกคน อร่อยมากครับทุกคน เต้าหู้ชีสครับ มีชีสอยู่ข้างใน น้ำจิ้มก็มีมะนาว ไม่ใส่นะทุกคน มีพริกกระเทียมให้ปรุงด้วย
นี่ทุกคนข้างในเป็นชีสนะอร่อยมาก อืม อร่อยมากทุกคน
เป็นเมนูผลไม้และของหวานแล้วครับทุกคน มีไอศกรีมให้กินด้วยนะครับทุกคน บอกเลยว่ามีหลากรสหลากสีหลาก รสชาติ นี่ทุกคน
นี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย